อย่างที่ก็รู้ว่าแอนิเมชันบาร์บี้เป็นแอนิเมชันที่สร้างมาเพื่อเน้นตัวละครบาร์บี้ทำให้บาร์บี้เป็นตัวเอกของเรื่อง แต่ก็ไม่คิดว่าการนำเสนอตัวละครผู้ชายในแอนิเมชันบาร์บี้ที่ช่วงภาคแรกๆเนี่ยนำเสนอผู้ชายในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนที่สำคัญของนางเอกได้ออกมาดีมากๆอยู่แล้ว ซึ่งผมเองก็เคยจัดอันดับไว้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ทีนี้กลับกลายเป็นว่าภาคหลังๆที่ยิ่งสร้าง การนำเสนอบทบาทผู้ชายก็ยิ่งห่วยแตก ในระดับที่ต้องตั้งคำถามเลยว่าจะใส่ตัวละครผู้ชายที่เป็นพระเอกเข้ามาทำไมวะ เอาเข้ามาแล้ว ดูเหมือนจะเป็นการดูถูกหรือล้อเลียนผู้ชายมากกว่า แต่ก็คิดว่าเดาได้ไม่ยากเพราะว่าก็คงเป็นความต้องการของเมทเทลที่อยากจะขายตุ๊กตาผู้ชายแหละ ดังนั้นในคลิปนี้ ผมก็จะมาจัดอันดับตัวละครพระเอกจากแอนิเมชันบาร์บี้โดยจะเรียงจากห่วยแตกน้อยที่สุดไปสู่ห่วยแตกมากที่สุด อันดับที่ สิบสี่ นาลูจากบาร์บี้เมอร์เมเดีย
เจ้าคิดอะไรถึงได้โฉบลงมาต่ำขนาดนี้ พวกเราอะกำลังจะ โอ้หวัดดี
เจ้าชายนาลูเป็นเจ้าชายเงือกผู้ปกครองดินแดนใต้สมุทรแห่งอาณาจักรเมอร์เมเดีย เขาเป็นเจ้าชายเงือกผู้ทรงเสน่ห์มีความกล้าหาญและมีความเป็นผู้นำ เป็นที่หมายตาของเหล่าเงือกสาวหลายตัว สิ่งที่ทำให้เจ้าชายนาลูยังเป็นตัวละครผู้ชายที่ไม่ได้ดูแย่มากนัก ก็คือตัวละครของเขายังแสดงถึงการมีบุคลิกนิสัยที่ชัดเจน เพราะเขาเป็นคนที่มีความเด็ดขาดในฐานะผู้ปกครอง รักอาณาจักรเป็นเงือกหนุ่มผู้ช่างรัก แต่น่าเสียดาย สิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้ดูแย่ลงมาก็คือ ดูเหมือนว่าเขาจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ ที่มาทำให้ตัวละครผู้หญิงดูเด่นขึ้นมา มากกว่าจะเป็นการนำเสนอในฐานะผู้ช่วยเหลือนางเอกเพียงเท่านั้น เพราะในภาคแรกอย่าง Fairytopia นาลูถูกใช้เป็นตัวหลอกคนดูว่าเขาจะต้องเป็นคนรักของเอลิน่าหรือนางเอกของเรื่องแน่นอน พอเมื่อพวกเขาสองคนเจอกัน เขาก็จะพาเอลิน่าหลบหนีนกปีศาจ โดยเขาพาเธอหลบหนีไปทางอาณาจักรใต้น้ำของเขา แล้วก็มีการแสดงออกที่อาจจะสื่อถึงว่าเขาอาจจะแอบชอบเอลิน่าหรือเปล่า แต่สุดท้ายคนดูแบบเราก็ถูกตลบหลังเพราะเอลิน่าแทบจะไม่ได้พูดถึงเขาอีกเลยในภายหลัง ความสัมพันธ์ของเอลิน่ากับนาลูเนี่ยก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นในภาคเมอร์เมเดีย ที่ก็เป็นการยืนยันว่าเขาเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น แต่มาภาคนี้เรากลับได้เห็นว่าเขามีเพื่อนสนิทที่เขาแอบชอบก็คือนางเงือกชื่อโนริ ซึ่งแม้ภาคนี้นาลูจะมีบทบาทขึ้นมา แต่บทบาทของเขาก็ถูกทำให้เป็นฝ่ายที่ดูอ่อนแอ เพราะด้วยความที่เป็นการ์ตูนบาร์บี้ใช่ไหมครับ มันก็จะต้องเป็นการ์ตูนที่จะทำให้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกช่วยเหลือ แทนที่จะเป็นฝ่ายที่ร่วมช่วยกับนางเอกมากกว่า ซึ่งนารูเองก็เป็นแบบที่ผมได้กล่าวไป แต่ก็โชคดีที่บทเขาก็ไม่ได้ถูก nerf มากขนาดนั้น เพราะว่าในช่วงท้ายไม่กี่นาทีเอง เขาก็ได้มีส่วนร่วมบทบาทในการช่วยเหลือกลุ่มฮีโร่เงือกสองสาวปกป้องอาณาจักรใต้น้ำของเขาไว้อยู่
ดูเหมือนทุกอย่างจบอย่างสมบูรณ์
ข้าว่า แต่ข้าคิดว่าท่านรักเอลิน่าซะอีก
กับข้าเหรอ เปล่า นาลูกับข้าเป็นแค่เพื่อนกัน นาลูเขารักเจ้าต่างหาก
อันดับที่ สิบสาม ลีโอ จาก Barbie Starlight Adventure
ในวังเขาก็เต้นกันแบบนี้แหละ แบบคอนสแตนติน
ไปเต้นกันเถอะ
เออ
เจ้าชายจากดาวเคราะห์ชื่อคูเมีย เขาเป็นสมาชิกในทีมของบาร์บี้ที่ถูกเลือกเข้ามาเพื่อทำการกอบกู้ดวงดาวของกาแล็กซี่ เพื่อให้กาแล็กซี่กลับมามีแสงสว่างอีกครั้ง เขาถูกขนานนามว่าเป็นนักขี่ยานที่เร็วที่สุดในกาแล็กซี่ทำให้หน้าที่ของเขาในทีมก็คือคนขับยาน และตลอดทั้งเรื่องเขาก็ทำหน้าที่ในฐานะคนขับได้อย่างดีเยี่ยม แต่บทบาทของเขาก็ถูกทำให้ดูเหมือนเป็นตัวตลกของหนัง และแทบจะไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือนางเอกในฉากสำคัญสำคัญมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ดีของเขาก็คือ เขายังคงมีบทบาทในฐานะสมาชิกทีมที่ดีของบาร์บี้ เขาคอยสนับสนุนทีม และเป็นเพื่อนที่ดีกับบาร์บี้ตลอดทั้งเรื่อง โดยเฉพาะความซุ่มซ่ามและความไม่ถือตัวของเขาที่ทำให้บาร์บี้นึกไม่ถึงว่าเขาคือเจ้าชาย ซึ่งก็อาจจะสะท้อนนิสัยความไม่ถือตัวถือยศของเขาก็เป็นได้ ซึ่งก็ถือว่าตัวละครนี้ก็ไม่ได้นำเสนอแย่มากนะ เพียงแต่ว่าเขาเหมือนจะถูก treat เป็นตัวละครที่เป็นตัวเรียกเสียงหัวเราะเป็นตัวตลกขบขันเสียส่วนใหญ่ในหนังเรื่องนี้
<laughs> เออไม่รู้สิ ลองโบกมือสิ ฉันไม่เคยดูใครผิดขนาดนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เธอเป็นใครกันเนี่ย
ขอแนะนำเจ้าชายลีโอแห่งคูไม
โอ้ ฉันเอง
อันดับที่ สิบสอง ลาสโล จาก Barbie Spy Squad
ไม่ใช่แท่งธรรมดา นวัตกรรม แท่งกระโดดอย่างยิมนาสติกของสายลับ กลิส
โอ้มันคือแท่งประหลาดซุปเปอร์ไฮเทคสินะ
เขาเป็นอัจฉริยะผู้เรียนจบจากสถาบันหุ่นยนต์เพียงเวลา สอง ปี และเป็นผู้ที่คอยสร้างอุปกรณ์สายลับให้บาร์บี้และเพื่อนๆของเขาเพื่อจับเหล่าอาชญากร ในขณะที่ตัวเอกผู้หญิงทำหน้าที่สายบู๊ออกต่อกรกับอาชญากร ตัวละครผู้ชายที่ทำหน้าที่สนับสนุนนางเอกอย่างลาสโล ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนักในการถูกนำเสนอเป็นผู้สนับสนุนที่ดี ด้วยความสามารถทางเทคโนโลยีของเขา เขาคอยร่วมวางแผนอำนวยความสะดวกให้กับเหล่านางเอกอย่างเต็มที่ และการให้มิติของตัวละครนี้ยังถูกเพิ่มมากขึ้นด้วยการที่เขาได้ไปแอบชอบตัวละครชื่อเทเรซาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมสายลับ ซึ่งก็เป็นการช่วยเพิ่มมิติตัวละครนี้ให้มีอะไรขึ้นมาบ้าง นอกจากการเก่งทางเรื่องเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่สุดท้ายการนำเสนอผู้ชายของบาร์บี้ก็มักจะวนลูปกลับมาลูปเดิมก็คือ มักจะมอบลักษณะนิสัยที่เป็นตัวตลกเป็นที่น่าขบขันให้กับตัวละครผู้ชายทำให้แม้ตัวละครนี้จะมีความสามารถเฉพาะทางที่เก่งกาจมากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ยังจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่มาเพื่อถูกล้อเลียน ถูกเอามาเรียกเสียงหัวเราะ
ยิ่งกว่านั้นนะ คุณใช้ประโยชน์จากมันได้อีก และคุณสามารถส่งข้อความจาก Keypad Nails
ว้าว Keypad Nails
อันดับที่ สิบเอ็ด คริส จาก Barbie Video Game Hero
เฮ้ย
คริสเข้าร่วมในเกม
เหรอเบลล่า
เขาเป็นตัวละครจากโลกของเกมที่บาร์บี้ได้ทะลุมิติเข้าไป เขาเป็นหนึ่งในผู้แข่งที่ช่วงแรกก็พยายามจะแข่งสเก็ตบอร์ดเพื่อเอาชนะบาร์บี้ แต่หลังจากที่ได้แข่งแพ้บาร์บี้ เขาก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมเกมกับบาร์บี้ เพื่อร่วมมือกับบาร์บี้รักษาโลกเกมของเขาไว้ บทบาทของเขาในภาคนี้เป็นทั้งผู้สนับสนุนของบาร์บี้ที่ก็ไม่ค่อยได้เรื่องมากนัก และเป็นทั้งตัวตลกที่คอยสร้างปัญหา เพราะบางครั้งเขาก็ไม่ได้ดูพอจะสามารถช่วยเหลือบาร์บี้ได้มากนัก ตั้งแต่ที่เขาปรากฏตัวออกมาเลย สิ่งที่เขาเก่งมากที่สุดก็คงจะเป็นทักษะการขี่สเก็ตบอร์ดตามโค้ดที่เขาถูกโปรแกรมไว้ในฐานะตัวละครเกม แต่พอเป็นการที่จะต้องต่อกรหรือเอาชีวิตรอดจากบรรดาไวรัส ก็ดูเหมือนว่าเขาจะทำได้ไม่ค่อยดีมากนัก และมักจะต้องถูกบาร์บี้ช่วยไว้เสมอ แม้กระทั่งเวลาไปด่านอื่นๆ เขาก็มักจะสร้างปัญหาบ้าง และมักจะต้องรอคำสั่งจากบาร์บี้เท่านั้น เขาถึงจะรู้ว่าเขาจะต้องทำอะไร ซึ่งก็เป็นการวนลูปการนำเสนอผู้ชายที่ก็ค่อยๆเริ่มแยกมาแล้วนะครับ
ขอเดินดูรอบๆก่อนนะ เราไม่เคยออกจากด่านเราเลย
แต่เราเป็น
ขอบใจมากบาร์บี้ รักเลย
ที เอ็ม
เย้
อันดับที่ สิบ ลุยส์ จาก Barbie and the Three Musketeers
วันนี้เป็นครั้งแรกของการทดสอบหลายครั้ง โดยสังเกตว่าลมร้อนของบอลลูนจะมีปฏิกิริยาต่อดินฟ้าอากาศอย่างไร และในไม่ช้า มนุษย์ก็จะบินได้
เจ้าชายแห่งอาณาจักรปารีส ผู้หลงใหลในวิทยาศาสตร์มากกว่างานราชสำนัก เขาทำให้ถูกมองว่าไม่เหมาะสมแก่การจะขึ้นเป็นพระราชา ทำให้เขาถูกญาติสนิทของเขาปองร้ายหมายจะฆ่าเขา แต่ก็โชคดีที่เหล่าทหารเสือสาวได้มาช่วยชีวิตเขาไว้ทัน ดังนั้นบทบาทของเขาก็ถูกกำหนดอย่างชัดเจนจากพล็อตว่า เขาจะต้องถูกช่วยเหลือจากบรรดาผู้หญิงที่กำลังพิสูจน์ตัวเองจากสังคมชายเป็นใหญ่ที่พวกเธอกำลังจะมาเป็นทหารเสือ ในขณะที่ตัวเขาเองก็กำลังต่อกรต่อสู้กับค่านิยมของการเป็นผู้ชายเช่นเดียวกัน เพราะในขณะที่ผู้ชายควรจะไปสู้รบ แต่เขากลับหลงไหลในวิทยาศาสตร์มากกว่า เขาจึงมีความใฝ่ฝันที่จะสร้างยานพาหนะที่จะพามนุษย์บินได้ แล้วก็น่าเสียดายที่แทนที่ประเด็นเหล่านี้ของเขาจะถูกนำไปใช้ในการพิสูจน์ตัวเองไปพร้อมๆกับเหล่าทหารเสือทั้งสี่คน แต่หนังกลับทำเป็นลืมความสามารถนี้ของเจ้าชายไปโดยปริยาย ในขณะที่เหล่านางเอกสามารถใช้วิกฤตปกป้ององค์ชาย พิสูจน์ความสามารถที่แท้จริงของพวกเธอได้ แต่หนังกลับไม่ได้ใช้ประเด็นการเก่งวิทยาศาสตร์ของเจ้าชาย มาพิสูจน์ตัวตนของเจ้าชายว่าเขาก็สามารถใช้ทักษะเหล่านี้เอาชีวิตรอดจากแผนลอบฆ่าได้เช่นกัน ทำให้เขาทำได้เพียงเป็นผู้ชายที่อ่อนแอ รอให้นางเอกคอยช่วยเหลือเท่านั้น ทำได้แค่วิ่งหนีตัวร้าย ถูกใช้เป็นแค่เครื่องมือพิสูจน์ตัวเองของเหล่าผู้หญิงเท่านั้น ทั้งๆที่เขาก็มีความสามารถอีกด้านหนึ่งที่เก่งทีเดียว
แต่ตอนเกิดเรื่องท่านยังเต้นรำอยู่เลย
อันดับที่ เก้า West River จาก Barbie in Princess Power
เดี๋ยวก่อนนะ หึ ฮะ ไม่จริงอ่ะ
เขาเป็นนักข่าวหนุ่มผู้สนใจในเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่สาวนิรนามอย่าง Super Sparkle ที่ได้ออกปราบอาชญากรทั่วเมือง ทำให้เขาคอยอัปเดตเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่สาวคนนี้ลงบนเว็บไซต์ของเขาชื่อ What's Up West จนเขาสามารถค้นพบความจริงว่าเจ้าหญิงคาร่าคือตัวตนที่แท้จริงของ Super Sparkle แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ภาพยนตร์บาร์บี้นำเสนอผู้ชายในลักษณะนำมาเป็นตัวโจ๊กดูเป็นฝ่ายที่อ่อนแอเกินจริงแม้เวสจะเป็นนักข่าวประจำอาณาจักรที่คอยเก็บข่าวสารของ Super Sparkle แต่หนังก็นำเสนอบทบาทของเขาเป็นนักข่าวที่ซุ่มซ่าม กว่าจะได้ข่าวมาแต่ละทีก็แทบจะต้องเจ็บตัวในลักษณะขบขัน ถ้าพูดถึงความจำเป็นต่อพล็อตหนัง เขาก็เป็นตัวละครที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเขาก็คือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เจ้าหญิงถูกเปิดโปงตัวตน
เออ <coughs> ไม่ทราบว่าทางราชวงศ์พอจะมีโอกาสได้พบกับซูเปอร์สปาร์เคิลเพื่อขอบคุณกับวีรกรรมของเธอ อาจจะมอบเหรียญให้กับเธอ
จริง ๆ แล้วการเป็นข่าวมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องยินดีอะไรเลยนี่
อันดับที่ แปด ลินเดน จาก Barbie Magic of the Rainbow
อ่ะท่านเป็นเทพฝึกหัดเหมือนกันเหรอ
ข้าชื่อลินเดน
ลินเดน
เขาเป็นหนึ่งในเทพฝึกหัดที่ถูกคัดเลือกมาเพื่อแสดงเที่ยวบินแห่งวัตสัน ที่ซึ่งเขาจะต้องร่วมมือกับนางฟ้าคนอื่น ในการแสดงเที่ยวบินนี้ ในขณะที่เขาเองก็เป็นนางฟ้าที่มีความสามารถในการเข้าใจภาษาสัตว์ได้ การปรากฏตัวครั้งแรกของเขา อาจจะทำให้เราคิดว่าเขามาเพื่อเป็นคู่ของนางเอกหรือเปล่า เพราะเอเลนากับลินเดนก็ดูเหมือนจะมีเยื่อใยที่ดีต่อกันเอาซะมากๆเลย แต่สุดท้ายเขาก็เป็นได้แค่เพื่อนร่วมชั้นของนางเอก แต่ถึงแม้เขาจะดูเป็นผู้สนับสนุนที่ดีของนางเอก แต่ถ้าลองดูดีๆแล้ว หนังให้ความสำคัญกับบทบาทของเขาน้อยมาก เพราะสุดท้ายแล้วนางเอกก็ดูเหมือนจะเป็นผู้ที่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองซะมากกว่า ทั้งๆที่เขาเป็นนางฟ้าผู้ชายคนเดียวที่ดีกับนางเอกด้วยซ้ำ แต่บทบาทของเขากลับมีน้อยจนทำให้ไม่รู้เลยว่า เขาเป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องมีด้วยหรอ แถมตัวละครเขาก็เป็นตัวละครที่มีมิติน้อยเกินไปด้วยซ้ำ
เอลิน่า นอกจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่แล้ว การได้พบเจ้าคือส่วนที่ดีที่สุด
ข้าคงคิดถึงเจ้าแน่ ลินเดน
ข้าก็คงคิดถึงเจ้าเช่นกัน
อันดับที่ เจ็ด เอียนกับเจเรมี่ จาก Barbie and the Diamond Castle
ขี้โกงชะมัดมาแทนที่เราได้
อืม ก็ไม่เลวนี่
ไม่เลวสำหรับผู้หญิง
พวกเขาเป็นคู่แฝดที่ได้มาเจอกับนางเอกสองคนในระหว่างที่นางเอกมารับจ้างร้องเพลงชั่วคราวแทนพวกเขา และพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะร่วมเดินทางไปกับเหล่านางเอก ที่กำลังตามหาปราสาทแห่งเพชรพลอยเพื่อกู้คืนเวทมนต์แห่งเสียงเพลง ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดูจะขี้เกียจเอามากๆที่ทำให้ตัวละครสองตัวนี้เป็นฝาแฝดกัน เพราะทั้งสองคนนี้แทบจะไม่มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันเลย พวกเขาขี้เล่นไม่มีความจริงจัง แต่ก็มีความใจกว้างที่จะคอยช่วยเหลือผู้อื่น และในฐานะผู้ที่คอยช่วยเหลือนางเอกทั้งสองคน เอียนกับเจเรมี่เป็นตัวช่วยที่ถ้าหากว่าตัดออกไปได้ ก็ควรจะตัดออกไปเลย เพราะว่านางเอกก็สามารถสำเร็จภารกิจได้ แม้จะไม่มีสองตัวละครนี้ก็ตาม เพราะพวกเขาเป็นตัวประกอบที่ไม่ได้น่าสนใจอะไรเลย การไม่อยู่ของพวกเขาก็พอจะมองออกได้ก็คือ พวกเขามีมาเพื่อสะท้อนความพึ่งตัวเองของนางเอกทั้งสองคน ว่าแม้จะมีผู้ชายเข้ามาช่วย แต่สุดท้ายเหล่านางเอกก็จะเลือกพึ่งพากันและกัน หรือถ้าจะมองในมุมของความเป็นเกย์ก็อาจจะหมายความว่า แม้จะมีผู้ชายเข้ามาที่ถ้าหากว่าเป็นไปตามเทรนด์เทพนิยาย พวกเธอก็ควรจะจบลงด้วยการตกหลุมรักกับพวกเขาทั้งสองคนใช่ไหม แต่กลับกลายเป็นว่าอเล็กซ่ากับเลนาก็เลือกจะพึ่งพาซึ่งกันและกันและไม่จบลงด้วยการ in love กับพวกเขา ซึ่งผมก็เคยวิเคราะห์ไว้ในคลิปหนึ่งที่ผมสงสัยไปแล้วว่าการ์ตูนบาร์บี้เป็นการ์ตูนเกย์หรือเปล่า ใครสนใจก็ลองไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ดังนั้นการมีอยู่ของฝาแฝดคู่นี้ก็มีเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเหล่านางเอกให้ดูชัดเจนขึ้นว่าพวกเธอ สามารถช่วยเหลือกันและกันได้ในฐานะเพื่อนหญิงด้วยกัน ในขณะที่ผู้ชายก็ถูกทำให้มองว่าเป็นแค่ตัวเลือกสำรองที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลย
เออเฮ้เฮ้ นี่สาวๆ รอเราด้วย
ไม่ได้ เออไปเจอเราที่ศิลาทั้งเจ็ด
อันดับที่ หก นิโคลัส จาก Barbie Princess Charm School
คุณผู้หญิง ผมนิโคลัส ชายหนุ่มจากตะวันออก ยินดีอย่างยิ่งที่ได้รู้จักกับคุณ คิดว่าสุภาพพอไหม
เจ้าชายจากโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าชายที่เข้ามาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง และเต้นรำกับนางเอก ใช่ก็มีแค่นี้แหละบทบาทของนิโคลัสในเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าจะเข้ามาเพื่อทำให้คนดูคิดว่าเขากับนางเอกต้องชอบกัน แต่หนังก็ไม่ได้ขยายอะไรเพิ่มมากขึ้น เพราะทั้งหมดที่เขาทำก็เพียงแค่การเข้ามาเต้นรำกับนางเอกเพียงแค่นั้น แล้วก็มาสร้างความอิจฉาริษยาให้กับดีเลนซี่ตัวร้าย เพราะว่าเขาไปเลือกนางเอกมากกว่าจะเอาตัวร้าย ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าบทบาทของเขามาเพียงแค่สร้างสีสันที่ไม่จำเป็นให้หนังเรื่องนี้เท่านั้น แถมเขาก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญในฉากสำคัญของเรื่องนี้เลย แค่มาทำให้คนดูรู้ว่านางเอกก็ยังสนใจเรื่องผู้ชายอยู่นะ
ผมจะนับทุกๆนาที จนถึงวันนั้น
ฉันก็เช่นกันท่านชาย
อันดับที่ ห้า เอ็ดมันจาก Barbie Rock and Royal
เอริก้า ผมแทบจะจำคุณไม่ได้เลยอะ
เหรอ ก็ไม่ใช่สไตล์ฉันนะสิ
ใช่แล้ว เธอดูสวยมากนะ
ขอบคุณ
เอริก้า
เจ้าชายผู้ที่ได้เข้ามาฝึกฝนตนเองที่แคมป์รอยัลตี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานราชสำนัก แต่กลับกลายเป็นว่าเขาได้แอบชอบนักร้องซูเปอร์สตาร์อย่างเอริกาที่ได้เข้ามาเรียนผิดแคมป์ความสำคัญของตัวละครนี้แทบจะไม่มีเลย เราสามารถลืมตัวละครนี้ได้ทันทีที่หนังจบ เพราะเขาแทบจะไม่ค่อยได้ถูกเอ่ยชื่อในหนังเลย ซึ่งการมีเขาในหนังก็เป็นแค่เพียงสีสันเล็กๆ ที่ได้เห็นมุมมองกุ๊กกิ๊กของนักร้องสาวซูเปอร์สตาร์และเจ้าชายจากราชวงศ์ชั้นสูงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าเรามองอีกมุม การมีอยู่ของเขาก็เป็นเพียงแค่ต้องการแสดงให้คนดูรู้ว่า แม้ผู้หญิงอย่างเอริกาที่บุคลิกมีความแตกต่างจากเหล่าเจ้าหญิงจากเหล่าราชวงศ์ตามแคมป์แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวของตัวเองไม่เสแสร้งเป็นคนอื่น มันก็ยังอาจจะทำให้คุณมีผู้ชายมาแอบชอบอยู่นะ อันดับที่ สี่ เจ้าชายซิกฟรีดจาก Barbie in the Pink Shoes
สวัสดีสาวๆ
เจ้าชายซิดฟรีด ฮะ แน่นอน
ผมโชคดีที่ได้มายังสถานที่สวยงามท่ามกลางแสงจันทร์ ผมชื่อซิดฟริด
ราชาแห่งอาณาจักรแห่งหนึ่งจากโลกละครบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลคที่ได้เข้ามาเต้นรำกับโอเดต ใช่ก็มีแค่นี้แหละ อันที่จริงถ้าจะหาว่าจะบอกว่าตัวละครเจ้าชายซิกฟรีดเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็น มันก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ แม้ว่าเขาจะมีบทน้อยก็ตาม เพราะด้วยความที่หนังเป็นพล็อตเกี่ยวกับการทะลุมิติไปที่โลกละครบัลเล่ต์มันก็จำเป็นจะต้องมีตัวละครสำคัญจากละครบัลเล่ต์เรื่องนั้นๆปรากฏอยู่ด้วย แต่สิ่งที่เด่นชัดที่สุดที่แสดงว่าเรื่องนี้ใช้ผู้ชายมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้เพศหญิงดูดีขึ้น ก็คือการที่เรื่องนี้ผู้ชายเป็นตัวแทนของค่านิยมแบบโบราณ ส่วนผู้หญิงหรือนางเอกคือค่านิยมนอกกรอบแบบใหม่ๆ เพราะภาคนี้เป็นพล็อตเกี่ยวกับนางเอกจะต้องมาเปลี่ยนแปลงบางอย่างของละครบัลเล่ต์ที่มีการดำเนินเรื่องแบบโบราณ ให้มีการดำเนินเรื่องแบบสดใหม่ขึ้นมา เอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวละครซิกฟรีดอย่างเดียว เพราะยังมีตัวละครผู้ชายจากละครบัลเล่ต์เรื่องจีเซลอย่างอัปเบิร์ชแล้วก็ฮิลาเรียน ที่ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อเขาเดินตามเส้นเรื่องของละครบัลเล่ต์ของเขา พวกเขาก็จะเจอแต่เรื่องราวที่น่าเศร้าตามพล็อตของมัน แต่เมื่อพวกเขาได้เจอกับนางเอกที่ได้นำสิ่งใหม่ๆเข้ามาในพล็อต ก็ปรากฏว่าพวกเขาดูมีชีวิตชีวาขึ้น และได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆที่พวกเขาไม่เคยได้เจอ
นายน่าจะได้แต่งงานกับเธอ
เธอต้องการรีดนมวัวในแบบของเธอเสมอ
อันดับที่สาม เหลี่ยมจาก Barbie The Princess and the Pop Star
สวัสดี ผมเจ้าชายละเลียม
เขาเป็นเจ้าชายหนุ่มผู้ที่มาเยี่ยมเยียนอาณาจักรมาเลเบล่าในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของอาณาจักร ที่ซึ่งเขาก็ได้แอบชอบเคียร่าที่กำลังปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงทอรี่ด้วย ผมก็ไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมหนังต้องมีตัวละครนี้เข้ามาด้วย เพราะบทบาทของเขาแทบจะไม่มีอะไรน่าจำเป็นเลย เขาปรากฏตัวครั้งแรกก็มีการแสดงออกอย่างชัดเจนว่ามาเพื่อจุดประสงค์รักๆใคร่ๆเพื่อเจ้าหญิง เพราะเขาดูเหมือนจะสนใจเจ้าหญิงทอรี่ด้วยแต่เจ้าหญิงเองแทบจะไม่ได้สนใจเขาเลยแม้แต่นิดเดียว หรือแม้แต่ตอนที่เจ้าชายเจอเจ้าหญิงตอนที่กำลังขี่รถม้าไปช่วยเคียร่าที่ปราสาท เจ้าหญิงก็ไม่ได้แสดงออกถึงความเขินอายต่อการมีเจ้าชายรูปหล่อมานั่งข้างๆเลย เขากลับดูเป็นภาระของเจ้าหญิงซะมากกว่า ซึ่งจุดประสงค์ของการมีอยู่ของเขาก็คงจะไม่ต่างมากกับเจ้าชายเอ็ดมัน เพราะก็ชัดเจนว่าในช่วงที่เคียร่าปลอมตัวเป็นทอรี่ เขาก็ดูจะหลงรักบุคลิกของเคียร่าในร่างทอรี่ซะมากกว่า ซึ่งก็ตอกย้ำว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์แค่เป็นตัวเอง แล้วคุณก็จะมีผู้ชายมาชอบเอง
เราต้องรีบไปไหนเป็นพิเศษอย่างนั้นเหรอ หรือพยายามทำให้ผม <laughs> อาเจียนมื้อเที่ยง
ฉันต้องรีบไปช่วยต้นเพชรพิเศษนะคะ
อันดับที่สอง เดลฟีน จาก Barbie The Pearl Princess
เอาคุณล่ะครับ กลางวันเป็นช่างทำผม กลางคืนเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเหรอ ใคร ฉันเหรอ ฉันห่างไกลจากความเป็นเจ้าหญิงมากเลยนะ
ใครล้อเล่นกันแน่
เจ้าชายเงือกผู้มีงานอดิเรกของตัวเองคือการส่งของ แล้วก็ดูมันจะมาเพื่อแอบชอบนางเอก ซึ่งก็มีแค่นี้ <laughs> ตัวละครที่ไม่รู้ว่าจะใส่เข้ามาทำไม นอกจากจะแค่เข้ามาทำให้หนังดูมีสีสัน มีความหวานกุ๊กกิ๊กน่ารักที่แสนจะไม่จำเป็นเลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งเขาแล้วก็นางเอกลูมิน่า ก็เหมือนจะมีความชอบพอกันเล็กน้อย ซึ่งนั่นก็คือบทบาททั้งหมดที่เจ้าชายคนนี้มี และจุดประสงค์อะไรล่ะ ที่ทำไมหนังถึงอยากจะมีเขาก็คงจะเป็นการมาเพื่อเป็นเครื่องประดับตัวของนางเอก เพื่อดันให้นางเอกดูดีขึ้น ตลอดทั้งเรื่อง นางเอกแทบจะไม่รู้ตัวแล้วว่าเธอคือเจ้าหญิงที่หายไปของอาณาจักร จนกระทั่งเจ้าชายจะมาทักเธอที่งานเต้นรำว่าเธอดูสวยเหมือนเจ้าหญิงขึ้นมา มันก็เป็นการตอกย้ำถึงความสวยงามของเสื้อผ้านางเอกว่าเธอมีความสวยเหมือนเจ้าหญิงเลย เพียงเพราะคำพูดจากเจ้าชาย ดังนั้นเจ้าชายเดลฟินจึงไม่มีความสำคัญอะไรเลย นอกจากมาเป็นแค่เครื่องประดับที่มาทำให้ลูมิน่าดูสวยขึ้น อันดับที่หนึ่ง เคียราน จาก Barbie and the Secret Doll เจ้าชายจากอาณาจักรฮิวโกเวีย เดินทางมาเป็นทูตสันถไมตรีที่อาณาจักรของนางเอก ก็ <laughs> มีแค่นี้อีกแล้ว ตัวละครที่ผมบอกเลยว่าไร้ประโยชน์มาก ที่ก็มานั่งคิดนานมากว่าทำไมหนังจึงจะใส่ตัวละครนี้เข้ามา เพราะเขาปรากฏตัวน้อยมาก มาอีกทีก็คือท้ายเรื่องเลย แต่สิ่งที่พอจะมองได้ ก็คงจะเป็นเพราะว่าเขาถูกเอามานำเป็นตัวนำเสนอความกลัวของนางเอก ซึ่งเธอเป็นเจ้าหญิงที่กลัวงานราชสำนัก พอเธอรู้ว่ามีเจ้าชายจากอาณาจักรอื่นมา เธอจึงแทบไม่อยากเจอเขาเลย เพราะเธอไม่อยากจะทำหน้าที่เจ้าหญิง แต่พอเธอผ่านการผจญภัยมากมาย และกลับมาที่อาณาจักร เธอก็เต็มไปด้วยความมั่นใจและความพร้อม ดังนั้นเธอจึงพร้อมและกล้าที่จะเจอเจ้าชาย ดังนั้นบทบาทเจ้าชายในภาคนี้ ก็จึงมีแค่นี้ เป็นการนำเสนอบทบาทผู้ชายที่ห่วยมากๆเลย เพราะหนังเลือกใช้ผู้ชายมาเป็นแค่ตัวนำเสนอความกลัวของผู้หญิง ไม่หนำซ้ำ หลังจากเธอเจอเจ้าชายแล้ว เธอก็แทบจะไม่ได้พูดคุยอะไรกับเขาต่อ หรือไม่ได้แสดงความหลงใหลในความหล่อเหลาของเจ้าชายด้วยซ้ำ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำความไร้ค่าของตัวละครนี้ชัดเจน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดลำดับพระเอกสุดห่วยในภาพยนตร์บาร์บี้ที่บรรดาตัวละครพวกเนี้ยก็คือตัวละครที่เล่นโดยเคนก็คือตุ๊กตาเคนนั่นเอง เพราะว่าเคนคือตัวละครที่ถูกสร้างมาเพื่อคู่กับบาร์บี้ ผมก็เลยหยิบตัวละครที่เป็นตัวละครเคนที่แค่ได้ไปเล่นบทต่างๆในหนังบาร์บี้มาจัดลำดับในคลิปนี้ ซึ่งก็เห็นใช่ไหมครับว่าแม้ว่าการ์ตูนบาร์บี้เนี่ยจะเป็นการ์ตูนที่ส่งเสริมพลังหญิง แต่พอเป็นการนำเสนอผู้ชาย ส่วนมากก็เป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างไม่ให้ความสำคัญล้อเลียนผู้ชาย ผู้ชายเป็นแค่ตัวละครรองที่หลายครั้งก็ไม่ได้ทำหน้าที่สนับสนุนผู้หญิงเท่าไหร่เลย และแม้ผมจะเคยทำคลิปจัดลำดับพระเอกที่ดีที่สุดไปแล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าตัวละครในคลิปนั้นจะดีมากๆในการนำเสนอบทบาทผู้ชายนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ดีประมาณนึงถ้าเอามาเทียบกับเหล่าตัวละครในคลิปนี้ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ สามารถแบ่งปันความคิดเห็นได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะ